มาติดตามการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ 47 กันบ้างนะคะ ซึ่งวันแรกนายกรัฐมนตรีได้ชู 3 แนวทาง ขับเคลื่อนประชาคมเข้มแข็ง ปกป้องประชาชน รับมือภัยไซเบอร์ พร้อมเผยถึงการลงนามสู่สันติภาพไทยกัมพูชาว่า พร้อมปฏิบัติตามเงื่อนไขทั้งสองประเทศ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานค่ะ
นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยร่วมประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ 47 และการประชุมสุดยอดที่เกี่ยวข้องณกรุงกัวลาลัมเปอร์สหพันธรัฐมาเลเซียถือเป็นเวทีการประชุมพหุภาคีครั้งแรกหลังเข้ารับตำแหน่งพร้อมแสดงความยินดีที่ได้ต้อนรับติมอร์เลสเตเป็นสมาชิกอาเซียนยืนยันว่าไทยพร้อมสนับสนุนในการดำเนินการตามกระบวนการเข้าสู่อาเซียนต่อไป โดยรัฐบาลเน้นย้ำบทบาทของอาเซียนในการเป็นเสาหลักของนโยบายต่างประเทศของไทยพร้อมทำงานร่วมกับประเทศสมาชิกเพื่อผลักดันประโยชน์ที่แท้จริงสู่ประชาชนในภูมิภาคชู 3 แนวทางขับเคลื่อนประชาคมเข้มแข็งปกป้องประชาชนรับมืออาชญากรรมไซเบอร์การหลอกลวงทางออนไลน์และการค้ามนุษย์รวมทั้งเสริมสร้างสันติภาพและเสถียรภาพในภูมิภาค โอกาสนี้นายกรัฐมนตรีมาเลเซียได้กล่าวขอบคุณนายกรัฐมนตรีของไทยในฐานะผู้นำที่มีวิสัยทัศน์และกล้าหาญในการผลักดันสันติภาพชายแดนด้วยวิถีทางการทูตจนนำไปสู่การลงนามถ้อยแถลงผลการพบหารือระหว่างไทยและกัมพูชาที่จะนำไปสู่สันติภาพระหว่างกันในวันนี้โดยนายกรัฐมนตรีทำพิธีลงนามย้ำ4เงื่อนไขสำคัญเพื่อนำไปสู่สันติภาพโดยมีนายโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐร่วมเป็นสักขีพยานนอกจากนี้ประธานาธิบดีสหรัฐยกย่องนายกรัฐมนตรีทั้งสองประเทศที่ให้การตอบรับการเจรจาและยุติการยิงทันทีเพื่อลดการสูญเสียชีวิต นายอนุทินยังบอกด้วยว่าวันนี้เป็นหมุดหมายบทใหม่ของความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับกัมพูชาซึ่งเป็นการก้าวเดินอย่างเป็นรูปธรรมไปสู่สันติภาพและไทยยึดมั่นในสันติภาพถ้อยแถลงฉบับนี้สะท้อนเจตจำนงการเริ่มต้นฟื้นฟูความสัมพันธ์ระหว่างกันและเป็นการกำหนดความรับผิดชอบที่ชัดเจนแก่ทั้งสองฝ่ายให้ลงมือปฏิบัติพร้อมเชิญชวนมิตรประเทศร่วมกันสนับสนุนกระบวนการนี้เพื่อให้การดำเนินการตามถ้อยแถลงเป็นไปอย่างครบถ้วนและด้วยความจริงใจทั้งระหว่างไทยและกัมพูชาและทั่วทั้งภูมิภาค
ผมก็ได้มีโอกาส พูดคุยกับทาง ท่านนายกรัฐมนตรีของกัมพูชา นะแล้วก็ได้ ยืนยันกันว่า เราก็จะปฏิบัติตาม แนวทางแล้วก็ข้อตกลงที่เราได้ ลงนามร่วมกันไว้ก็ถือเป็นข้อปฏิบัติที่จะนำไปสู่การ บริหารจัดการ ความขัดแย้งให้ ลดระดับลงมา
และในโอกาสวันแรก นายกรัฐมนตรีได้หารือทวิภาคีกับประธานาธิบดีสหรัฐ ถึงความร่วมมือระหว่างกันทั้งด้านการค้าความมั่นคง รวมถึงการปราบปรามสแกมเมอร์ เพื่อผลประโยชน์ร่วมกันของประชาชนทั้งสองประเทศ รวมถึงการหารือทวิภาคีกับประธานาธิบดีฟิลิปปินส์ที่จะเป็นประธานอาเซียนต่อจากมาเลเซียในปีหน้า ที่ไทยพร้อมจะสนับสนุนเพื่อขับเคลื่อน วิสัยทัศน์ประชาคมอาเซียน คริสตศักราช 2045 ร่วมกัน